เจ็ตมาโชว์ก็จะมาสาธิต ตัว Jumbo Slot นะครับ ก็ถามกันเข้ามามากว่าใช้เหรียญอะไรได้บ้างนะครับ เหรียญ10นะครับ เหรียญ5นะครับ เหรียญบาทนะครับ ได้หมดเลยนะครับวิธีโยกก็ นี่นะครับ พอถูกปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เหรียญก็จะลงมานะครับ รหัสสินค้านะครับ A049 นะครับ ตรงนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะ มีที่ใส่ถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ถ่าน AA 2 ก้อนเท่านั้นนะครับ เวลาเราโยกเสร็จถ้าเกิดเราถูกตามสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งเสียงทั้งไฟตรงนี้ครับผม ก็วิธีโยกก็แค่นี้ครับ